สวัสดีครับ บ่าวเหนือสาวอีสานพากินพาเที่ยวครับ วันนี้สาวอีสาน
เผ็ด เผ็ด เผ็ดบ่
ฮะ
พริกคือแดงจึ่งขึ่ง เป็นตาเผ็ดแท้
มันทันได้ชิมเลย แกงอ่อมจิ้นงัวน่ะ แกงจิ้นงัวเนาะ
มื้อนี้บ่ได้ใส่หมากมะระขี้นกเลย มีดีแล้ว
เออ มีดีแล้วเนาะ
เออ ย่านมันขมโพด แต่ใส่ก็ได้
กับอันนี้หยังก็นี่
ของหวานสาคู
เออ ของหวานสาคู กับแกงอ่อมจิ้น สูตรสาวอีสานครับ กับอันนี้แม่สาวอีสานส่งมาหื้อเนาะ
ปลาหวาน
ปลาหวานนะ
เนาะ เปิ้นปลาหวานรวมกันหมดเลยเนอะ
เนาะ อันนี้ปลาอย่างพวกนี้ผมรู้จักนะครับ โรยใบงา ส่งกับบ้านเฮา บ้านเฮา
ปลาหวานกับหวานรสละเนาะ แต่มันสิมีหวาน หวานอีกแดงอะเนาะ ออกสีแดงๆก็มีเด้
ปลาหวานสมัยแต่ก่อนน่ะ
เออ เอาเดี๋ยวนี้ก็สิบ่มีคือเก่าติ
อันนี้อย่างปอดเนาะ นี่เนื้องัวอ่ะ
เนื้องัว ผู้ใดบ่กินเนื้องัวหมดสิทธิ์เลยเมนูเนี่ย
อื้อหือ ขม มีดีแล้วเนาะ อร่อย
เหยียบ ว่าสิใส่หมากมะระขี้นกอีก โอ้ย ก็ย่านมันขมโพด สิกินบ่ได้อีกละซั่นดอก
เนื้อคั่วล่ะ
ฮะ
เนื้อคั่วมันอ่ะ
บ่
มีสองสูตรเนาะ สูตรแบบแฟนมาค่อยพันอยู่แล้วเนาะ สูตรแบบบ้านๆนี่อร่อยดี
แล้วก็บ่ต้องเจ้าน้ำมันฮ้อน แกงคือใส่ต้มน้ำฮ้อนซื่อๆเนี่ย แซ่บดี
อื้อหือ กับเอ็นหมู
มันงัวมันออกกับมาหาแล้วเจ้าน้ำมันยาก
นี่ตะไคร้ ปลาหวานเนี่ย ปลาอย่างพวกนั้นเขาฮ้องปลาหวานกันนะ มันหวาน
มันหวาน
อร่อย
ปลาตัวน้อยจังซี่เขาใส่เครื่องแพบ่บุเนาะ มันแต่ขี้คร้านให้เบิ่งนี่
เนาะ
ตัวน้อย
นี่ตัวของนี่โปเลยนี่ เบอร์เพออกได้ทำนี่พอดี โอ้ แกงนี่อร่อยดี
ขม
มีเอ็น แล้วก็มีมันติดหน่อยๆหนึ่ง ขมๆ แล้วมียอดผักกาด ผักกาดดอก บ้านของเฮาเนี่ย
คือกันละ
หรือผักกาดหิน ผักกาดหินฮ้องเหมือนกันบ่
ผักกาดหินกับผักกาดขมๆ นะ
เออ แม่น อร่อยเนาะ
บ้านไหนเอิ้นผักกาดหินติ
กะฮีหนึ่งอะ มันกับผักกาดหินมันอะ ขมๆคิวๆน่ะแม่น
ไม่ออกคิวอย่างไร
อร่อยนะเลย กัดอย่างกระดูก <coughs> โอ้โห มันงวงหรอก
มันหลายๆ
ให้เป็นภาคเหนือแท้ๆ แล้วคั่วว่ามันเนาะ มันต้องคั่ว
คั่วน้ำมันอันนี้ไม่ต้องคั่วยากหรอกไข่มันหลาย
ครอบครัวบ่าวเหนือบ่ค่อยคั่วเท่าใดครับ ทานมาคั่วก็อ้วนมาเนี่ยเนาะ
<laughs> คั่วน้ำมันหนักหน้าไปดิครับ
ยำกระเทียม อร่อยเลย หอมเม็ดงาหอมเม็ดงาป่ะ จับอ่ะ
งาขาว
ฮะ
ไม่งาขาวเนี่ย ถ้างาแบบแต่ใบก็มันใบมันก็บ่คือกันกับใบงาเกาหลีเด้เนาะ
ไม่งาขาวเนาะ
อืม
ขมขม นี่เป็นชุดต้มชุดแกงเลยเนาะ
ชุดต้มขม
มี
มีเครื่องในมีเนี่ย
เครื่องใน นี่นะครับ ดูเกาหลีก็ได้กินเหมือนบ้านเฮานะครับเนี่ยนะ
กินทุกอย่าง
นี่มีเครื่องใน มีม้ามงัวมีปอดงัวมี
จับ
อันนี้ชุดแกงชุดต้มขมเลย
อืม
ขายเป็นแพ็คเลยนะครับ
อืม
เนาะ เนี่ยม้าม ม้าม บ่าวเหนือชอบทั้งปอดอร่อย นี่นุ่มๆ ใส่ใบมะกรูดสดเนาะ
อืมบ่มี
เป็น ต้นหอมผักชีเนาะ
อืม
นี่มีแต่ต้นหอม
เองไม่ใช่ต้นหอม ใบมะกรูดกับแล้วก็ใบมะกรูดแห้ง กับข่า
ข่าแห้ง
อืมบ่มีละสุดละ
นี่แหละมันเสาร์นี่แหละ ครบกำหนดแล้วนี่มาแล้วเนาะ เดือนกว่า
แซ่บอยู่
เออน้อยชอบกินเนาะ ก่อนจะไปโรงเรียนน่ะ
เจ้า ใบเข้าตัวเดียวพอแล้วเพลง พูดถึงว่า น้อยไม่เคยได้กินอะไรจ้ะ
ฮะ
ไม่เคยได้กินเลย แม่มีเงินซื้อให้กินหรอก
โอ้อร่อย งานคืนวันใหม่เนาะงานแต่งงานกันเนาะ
เป็นการเป็นงานแล้วไปขาดไม่ได้
ก็ไปสารเนาะต้มงัว
ต้มงัว ลาบงัว เอาเป็นท่านเนี่ยแกงเนาะ
ต้มงัวใส่มะเขือเนาะ
เออ
ต้มขมเลยเหรอ
จะต้มขมเหรอ
อ๋อ มีใส่บะเขือใส่ ใบตะเภาเอาน้ำแกงอ่อมไหม
ก็มีคือกัน
อ๋อ
แกง
แกงแบบนี้นะ
อ่อมเนื้องัวอ่อมไก่อ่อมอย่างก็มีคือกันบ้านงาน ก็จะเป็นการเป็นงาน
ใส่
แต่แกงจังแต่เนื้อเบียงจีนอย่างบ่มี
อ่อมใส่ปลาร้า
ใส่ผักชีลาวใส่ผักกาดดอกใส่อย่างใบกะเพรา
มัน นี่หันอยู่ครับ
มีอยู่
อยู่คนนครพนม นี่ห้องกับม้ามกันอยู่เนาะ เนี่ย
แม่นนี่ดอก อันนี้ละม้ามมือสง
เนาะ
อันนี้ในหัวใจ แม่นบ่
เนาะ นี่ไงม้ามนี่ ของแพงพร้อมด้วยนี่ คนละตอน มันนุ่มๆ นะเนาะ
มันคือตับไก่
ม้ามนี่
คือตับไก่บ่
เอาไม่กินไหม นี่ตอนนั้นเออ
บ่ เอาเลย
เหมือนตับไก่ คนเกาหลีทำกินเนาะ
บ่กินดอก เครื่องในอะ เขาก็เห็นขายน้ำร้านอย่างเนาะ ไม่ได้กินก็ไม่เห็นมี
ถ้ามีก็จะมีแบบ
แต่เครื่องในหมูกินอยู่เด้เนาะ
ใช่
แต่แล้วเนาะ ต้มรอดคอแล้วเขา
โอ้ แม่นอยู่ ต้มตับต้มอย่างนั้นน่ะเนาะ
ก็ที่เอาไปเฮ็ดซุนแดเนาะอีกอะ หมูนะให้ที่กินอยู่ งัวก็บ่เห็นเนาะ
แม่นงัวนะ
อันบอกเขาว่าเขาตับงัวตับหมูไปเฮ็ดนำกันเด้อเนาะ ที่ขายคู่กับไส้กรอกนะ
แม่นอยู่ เอาไปกินเนาะ เขากินหน้าหนาวนี่อ่ะ หมดแล้วก็ส่วนงานนี่
มันก็พอละ
ใส่ดีมันอร่อยนะ
ขม
อร่อย ถ้าเป็นขึ้นบ้านมองไม่เปิ้นยังใส่ดีสุดนะ เนาะ
เป็นหยัง
ถ้ามันเหลือผู้เจ้าเนาะเด็ดผักกาดดอกใส่ ถ้าเป็นงานบุญ
ที่แม่นอยู่ดอกเนาะ
อืม
ประหยัดจ้ะ
อืม
ประหยัดจ้ะ
อร่อย
กินกับขนมจีนก็ได้ดอก
ซื้อเส้นมาใส่เลยก็ได้ ผ่าน อร่อย ข้าวเหนียวข้าวน้อยเดียว เพราะว่าอยากกินของหวาน อืม
ใส่มันแก้ว ใส่ข้าวโพด
ใส่ข้าวโพด ใส่มันแก้ว
ภาษาไทยก็มันเทศนะ
มันเทศนะ โอ้ ภาษาไทยฮ้องมันเทศบ่ อ๋อ โอ้ นั่นมะขามเทศเนาะ
นั่นมะขามเทศ อันนี้มันเทศ
โอ้ แม่นแล้วเนาะ ผมนึกว่าไทยฮ้องมันแก้วอยู่บ่ แม่น
มันแก้วบ้าน มันแก้วภาคเหนือภาคอีสานเหรอ
อย่างเนาะ มันแก้วเหมือนกัน
กับมันแก้วสำเภาอยู่เนาะ
เนี่ย มันแก้วลาวน่ะ
บ้าน ใช่ บ้านชัยภูมิเอิ้นมันแก้วสำเภา
บ้านบ่ฮ้องมันแก้วลาว อร่อย หอมกะทิ หอมหอม
กินข้าวแล้วบ่แล้วตามด้วยของหวานพร้อม
ดีอย่างหนึ่ง
ฮะ
มีขายเป็นแพ็ค เป็นชุด เป็นชุด เป็นชุดเนาะ ชุดข้างในก็มีข่า มีตะไคร้ให้พร้อมแม่นบ่
มีข่า มีตะไคร้ ใบมะกรูดให้พร้อม
แต่ถ้าคนที่เปิ้นตามไปซื้อ ไปซื้อโฮงฆ่าสัตว์เลยเนาะ เอามาลาบ มีเลือด มีหยังพร้อม นั่นยิ่งสดเลย
ตามบ้านเฮาอะ
แต่บ่าวเหนือมันได้กินแล้วนะ
เจ้าเขาขายอยู่แถวไหน
ไม่รู้ อร่อย มันต้องมีเอ็น เอ็นดิ้นเนาะ
ก็มีเอ็น มีเนี่ย มีมันติดหน่อยนึง มันแซ่บ ถ้าแกงแต่เนื้อซื่อๆ ก็สิบ่แซ่บอีกเลยเนาะ
เนี่ย
เครื่องใน เต็ม
นี่แหละครับ ติดตามคลิปหน้าครับ ว่าบ่าวเหนือจะมีอย่างอร่อยๆ ให้พี่กันได้ดูอีกเนาะ จะกดซับสไครบ์ให้บ่าวเหนือด้วยนะครับ ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ